รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัท เอ็น ที อาร์ Media and Consultant จำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา
สวัสดีค่ะ พบกับแป้งในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนานะคะ รายการที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายในสไตล์สบายๆแบบฉบับของอาจารย์ธนาค่ะ ตอนนี้แป้งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านอาหารช็อกโกแลตวิวนะคะย่านเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปนะคะ มีที่นั่งเนี่ยเป็นหลายโซนหลายแบบมากๆเลย ใครที่ไม่เคยมาเนี่ยถือว่าเชยมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้อาจารย์ธนาของเรานัดแป้งมาที่นี่ไม่รู้ว่าจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายอะไรนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากรู้แล้วก็ไปพบกับอาจารย์พร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องแป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะวันนี้นัดแป้งมาที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ
ใช่ฮะ
สวยมากๆเลยร้านนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศเนี่ยจะเป็นฝนตกโปรยๆแบบนี้ ที่นี่ก็ยังสวยมากนะคะ
ครับ เป็นสถานที่สไตล์ยุโรปที่สวยเป็นร้านอาหารที่พื้นที่กว้างนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเราได้มีโอกาสมาในสถานที่ที่
อืมค่ะ กว้างมาก ค่ะ
สวยงาม
อาจารย์คะว่าแต่วันนี้เนี่ยอาจารย์จะชวนแป้งมาคุยในเรื่องราวของอะไรดีคะ
วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องใกล้ตัวซะหน่อย
ค่ะ
กระทบมาถึงสิทธิ์เราอย่างเช่นเราถูกหมายเรียก
อื
นะหมายนัดหรืออะไรทำนองนั้นนะบางครั้งบางคราวในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องการความร่วมมือจากผู้ที่นะรู้เห็นในกระบวนการยุติธรรมหรือผู้ที่เกี่ยวข้องหรือพยานหลักฐานเพราะว่า
ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดกระบวนการยุติธรรมไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ที่รู้เห็นต่างๆนานาเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราไปเห็นการกระทำความผิดเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะถูกหมายเรียกมาบางครั้งเราก็ทำความผิดเอง
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะถูกหมายเรียกซึ่งเราจะต้องพูดกันนะครับจะปฏิบัติตนปฏิบัติตัวยังไง
ในวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องหมายเรียกแล้วก็หมายค้นนะคะ ในช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุลค่ะ
ช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล สนับสนุนโดย พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดจากปตท.
อาจารย์คะพูดถึงคำว่าหมายเรียกเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มันความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆแล้วคำว่าหมายก็หมายถึงว่าหนังสือหรือคำสั่งของผู้มีอำนาจตามกฎหมายนะครับที่สามารถที่จะเรียกหรือเชิญหมายเรียกเนี่ยนะครับก็บัญญัติไว้ในกฎหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของวิธีพิจารณาความคือกฎหมายบ้านเราเนี่ยนะฮะในทางแพ่งทางอาญามันก็จะมีกฎหมายสาระบัญญัติกฎหมายสาระบัญญัติเนี่ยก็คือกฎหมายที่กำหนดเกี่ยวกับเรื่องนะครับการกระทำของบุคคลว่ากระทำอะไรได้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นฆ่าคนไม่ได้
ค่ะ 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 อ
อะไรเงี้ยื
ม
นะฮะเมื่อมีการกระทำความผิดขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะแล้วจะเอาผู้นั้นมาลงโทษหรือจะมีกระบวนการพิจารณา นะฮะให้ความยุติธรรมผู้นั้นอย่างไรคือให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนั่นคือวิธีสารบัญญัติ
ค่ะ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมมีใครบ้างเราเห็นกันบ่อยๆ
ค่ะ คุณตำรวจ
ตำรวจ
อา ค่ะ
ตำรวจก็คือพนักงานสอบสวนไงพนักงานสอบสวนเขาต้องสอบสวนเพราะในคดีอาญาเนี่ยเขาต้องสอบสวนเสียก่อน ว่าพอมีมูลไหม
อืม
ว่าที่จะนะฮะ กล่าวหาใครเป็นผู้กระทำความผิดนะครับคุณแป้งกระทำความผิดก็ออกหมายเรียกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็คือทุกกรณีนี้สามารถออกหมายเรียกได้เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ก็เป็นพนักงานสอบสวนออกหมายหมายก็เป็นหนังสือเป็นคำสั่ง
ค่ะ จะเป็นเหมือนเป็นกระดาษเป็นจดหมายอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่เป็นกระดาษ เอ สี่ นี่แหละ
อ๋อ
มีชื่อของผู้กล่าวหา
อืม
มีชื่อของผู้ถูกกล่าวหา
ค่ะ
อะไรเงี้ยถ้าไม่รู้นะครับก็ยังเขาก็จะบอกว่ายังไม่รู้อาจจะบอกถึงรูปพรรณอะไรก็แล้วแต่หมายก็จะบอกว่าให้ไปพบใครที่ไหน
ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าหมายเรียกเป็นพยานเนี่ยนะหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันต่างกันยังไง
อืม ค่ะ
คือหมายเรียกที่เป็นพยานเนี่ยนะครับถ้าอ่านแล้ว ต้องไปนะ
ค่ะ
คือถ้าไม่ไปขัดหมายเรียกก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
โอ
เป็นไงถ้าเราส่งไม่ได้ไปไม่ได้เราก็แจ้งเหตุเสีย
้ อืม
นะว่าทำไมส่งไม่ได้ไปไม่ได้
ค่ะ มีเหตุผลอะไรนะคะ
นะครับ มีเหตุผลอะไรมีเหตุผลต้องสมควรนะครับเขาก็จะไม่ออกหมายจับเราหรอกนะเพราะว่าถ้าเรามีเจตนาที่จะบิดพลิ้วเนี่ยเขาออกหมายจับเราได้นั่นคือนั่นคือหมายเรียกพยานบุคคลหมายเรียกพยานเอกสาร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ต่อไปหมายเรียกผู้ต้องหาอย่างที่พูดมาสักครู่เนี่ยหมายเรียกผู้ต้องหาก็คือว่าถูกกล่าวหากระทำความผิดแล้วในรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยให้ถือว่าบริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนปฏิบัติตัวกับผู้ต้องหาเนี่ยก็ปฏิบัติตัวอย่างผู้ที่มิได้กระทำความผิดผู้ที่บริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะมีคำพิพากษาว่าผู้นั้นได้กระทำความผิดจริงทีนี้ถ้าหมายมาในลักษณะผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะเขียนนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเขาจะมาถึง
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ถึง สาม ครั้งเลยเหรอคะอาจารย์
นั่นนะสิเขาจะเรียกไปถึงภูมิลำเนาของเราแหละ
ค่ะ
เรารับแล้วเนี่ยเราไม่มาเนี่ยสามสี่ครั้งรับแล้วก็เฉยไม่มาชี้แจงว่าฉันไม่ได้กระทำความผิดอันตรายนะครับคุณแป้งเพราะเราจะถูกข้อสันนิษฐานว่าหลบหนีไง
อืม ค่ะ โอ้
ตำรวจก็จับไปที่ศาลแล้วทีนี้
ค่ะ
ออกหมายจับ
โอ้
การที่จะถูกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องไปให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรมถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้กระทำความผิดเพราะถ้าคุณไม่ไปแล้วนะครับก็จะออกหมายจับเราก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ของตนเองซะก่อนถ้าเราถูกหมายถ้าเกิดว่านะครับ
ค่ะ
เรามีเหตุอันสมควรก็แจ้งเขาไป
แต่ว่าอาจารย์คะยังมีอีกหนึ่งหมายที่ค้างไว้ใช่ไหมคะ คือหมายค้น
อืม หมายค้นใช่ไหมฮะ
อืมทำไมต้องไปค้นด้วยคะอาจารย์
ค้นสิ
จะเป็นยังไงนะคะ
นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพูดนะครับว่าหมายค้นน่ะคืออะไร
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ใครที่โดนเรียกนะคะ หมายเรียกหรือว่าเปิดไปหน้าบ้านปุ๊บเจอหมายเรียกอย่าเพิ่งตกใจนะคะ อาจารย์บอกว่าให้ตั้งสติให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็อย่าหลบหนีนะคุณผู้ชมค่ะ มีอะไรเนี่ยก็คือค่อยๆไปคุยกับเจ้าพนักงานให้รู้เรื่องนะคะ ส่วนเรื่องของหมายค้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะต้องไปค้นที่บ้าน จะต้องไปค้นที่ออฟฟิศได้ไหม หรือว่าจะค้นส่วนไหนได้บ้าง ช่วงหน้ามาติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา